เล่าความสุขตอนที่ 5 ยกระดับการศึกษาสู่โรงเรียนสาธิตและเยาวชน สัปดาห์นี้รายการหัวหิน Inside Out ในวันนี้เราจะขอเล่าความสุขถึงเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงด้านการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหิน ที่ได้ยกระดับขึ้นสู่การเป็นโรงเรียนสาธิต และการจัดตั้งศูนย์เยาวชน เพื่อให้เด็กๆพัฒนาทักษะความสามารถในการเอาตัวรอด รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ จากนโยบายด้านการศึกษาและวัฒนธรรมของนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ที่จะยกระดับมาตรฐานการศึกษาของทุกระดับชั้น สร้างการศึกษาที่มีมาตรฐานควบคู่กับการส่งเสริมกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรม โดยที่ผ่านมาเทศบาลเมืองหัวหินได้มีการขยายระดับชั้นของโรงเรียนเทศบาลบางแห่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย บางแห่งขยายถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนในสังกัด และเพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้ปกครองที่มีรายได้น้อยนำบุตรหลานเข้ามาศึกษากับเทศบาลเมืองหัวหิน ซึ่งปัจจุบันเทศบาลเมืองหัวหินได้ยกระดับการศึกษาปี 2566 พัฒนาไปสู่ระบบโรงเรียนสาธิต เพราะเห็นถึงความสำคัญด้านการจัดการศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่น ต้องการให้ผลผลิตทางการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหิน มีคุณภาพที่สูงขึ้นจากเดิม เพิ่มความเข้มแข็งทางวิชาการมากขึ้น โดยให้โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน เป็นโรงเรียนนำร่องในการพัฒนาการศึกษาด้วยรูปแบบสาธิต เพราะมีความพร้อมทั้งด้านบุคลากร ด้านงบประมาณ ด้านวิชาการ และด้านการบริหาร โดยเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหิน การเป็นโรงเรียนสาธิตนั้นจำเป็นต้องมีมหาวิทยาลัย หรือสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีคณะศึกษาศาสตร์ หรือคณะครุศาสตร์เข้ามาดำเนินการ และการกำกับติดตาม ตั้งแต่การจัดทำหลักสูตรที่เข้มข้น ร่วมกันฝึกอบรมเทคนิคการสอนให้กับครูผู้สอน การพัฒนานวัตกรรม และสื่อการสอน การวินิจฉัยและพัฒนารูปแบบการสอนให้ทันสมัย ซึ่งเทศบาลเมืองหัวหินได้ลงนามบันทึกข้อตกลงทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยศิลปากร เขตสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2565 ความแตกต่างระหว่างการจัดการเรียนการสอนแบบเดิมกับรูปแบบสาธิตมีด้วยกัน 3 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 การเพิ่มความเข้มข้นทางวิชาการ ส่วนที่ 2 ให้สถานศึกษาเป็นแหล่งกระบวนการวิจัยและพัฒนา โดยพัฒนาเด็ก 3 กลุ่ม ทั้งกลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มอ่อน และส่วนที่ 3 เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์ วิชาชีพครูของนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ และคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยต้นสังกัดที่มาดูแลโรงเรียน การจัดการศึกษาด้วยรูปแบบโรงเรียนสาธิตมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาถึงมัธยมศึกษาให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถและมีทักษะกระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์มากขึ้นสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบันและอนาคตตลอดทั้งเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการพัฒนานักเรียนพัฒนาครูในการสร้างความเป็นเลิศเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมภาษาดนตรีกีฬาศิลปะวัฒนธรรมโครงงานและสิ่งประดิษฐ์ระหว่างโรงเรียนและสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาโดยมีผู้เชี่ยวชาญทางการศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนานักเรียนและครูให้มีคุณภาพมากขึ้น ในขณะที่เราได้พัฒนาด้านการศึกษานั้นก็ได้นำองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นมาต่อยอดควบคู่ไปด้วยเห็นได้จากการนำการละเล่นผีพุ่งใต้เข้าสู่หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดทุกแห่งเพื่อให้เด็กนักเรียนได้รับรู้สืบสานและต่อยอดไปเรื่อยๆและล่าสุดเทศบาลเมืองหัวหินก็ได้จัดตั้งศูนย์เยาวชนคีตะมวยไทยขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้พัฒนาการทั้ง4ด้านคือด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาสร้างความมีระเบียบวินัยอนุรักษ์สืบสานศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวช่วยเหลือตนเองในยามคับขันจากสถานการณ์ต่างๆซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข